เป็นเป็นกองโฟมถ้ามันบ่มีแล้วมันก็บ่เปลืองพื้นที่ละ
ครับ
เนาะ
เอาละครับถ้าเรื่องการเมืองข้อสินเดี๋ยวเสาร์นี้ศุกร์เสาร์นี้จะลองรับผิดชอบเรื่องนี้เราจะต้องอู้กัน
อืม ทีนี้กิ่งไม้ก็นี่นะ
ครับ
เรื่องกิ่งไม้เรื่องเรื่องเรื่องอะไรอย่างต่างๆเหล่านี้เนี่ยสิ่งที่อยากจะฝากก็คือว่าเขาจะเก็บฮื้อ เขาจะเก็บวัน วันจันทร์กับวันศุกร์เพราะฉะนั้นท่านบ่ได้ตัดเวลาอื่นแล้วเอามากองซุ่มหน้าบ้าน
ฉัน ถ้ามันติด
ท่านตัดเวลาอาทิตย์หรือวันเสาร์ก็ได้มันแบบเคลื่อนมาแห่งวันหนึ่งเพราะว่าเวลาไปเก็บกิ่งไม้แห้งแล้วใบมันหล่นหมดเนี่ย
อืม
แม่ก็แต่ขณะที่ตัดใหม่ๆเนี่ยมันติดใบอยู่ท่านเลือกวันให้จิมเด้อขอความกรุณาเนาะและขยะอย่างหนึ่ง ขยะรถขยะเขาจะเก็บตรงเวลา
ครับ
เวลารถขยะไปถึงหน้าบ้านท่านนี่นะท่านหู้ว่าจะมาถึงหนึ่งทุ่ม
ก็ดี
วันเว้นวันเนาะท่านก็เอาขยะเนี่ยมาไว้ท่านไม่ใจรอคือเขาเก็บเอาไว้แล้วท่านก็เอาไม้มาใส่ทันทีเลยแล้วก็รอวันผูกวันหือซุ่มอยู่หน้าบ้านท่าน
ผมได้รับการร้องเรียนเดี๋ยวแถวบ้านอภัยลายตะปุ่นว่า
ครับ
เปิ้นเขาไปคว้างเมื่อกี้เนี่ย
แต่ขว้างเนี่ยอย่างเก็บ
สักรถบอกครับบอรถรถมาเก็บไปแล้วแต่เปิ้นนอนรับพูดมาแจ้งมาเต็มเปิ้นตั้งแต่หมู่ตะบ้านนั้นเปิ้นกับเปิ้นกับไม่ได้ใส่นะครับ
นะ อืม
เออมันมันมาจากไหนครับ
มาจากอีนอบางเตี่ยนี่มันมีการใจบริการในเวียงโดยคนทางนอก
อ่า
ที่นี่ถ้าท่านมีถังขยะหน้าบ้านท่านก็ต้องพึงรับ แต่ถ้าท่านบ่มีถังขยะหน้าบ้าน วันนี้หนึ่งทุ่มจะมาท่านก็เอาขี้เหื้อของท่านมาตั้งสักหกโมงกึ่ง
ครับ ครับ
รถขยะเก็บไปเหี่ยท่านก็มีขวยขี้เหื้อหน้าบ้าน ถ้าบ่มีถังขยะหน้าบ้านเนี่ยมันมีใครมาขว้างของท่านหรอก ถูกป่ะ
ครับ
ถูกป่ะเพราะหน้าบ้านท่านถ้าคนเอาขยะมาขว้างโดยบ่มีถังขยะท่านถ่ายรูปแจ้งความจับเลย จะดำเนินคดีหึ
ก็ปุ้ยเอิญเอ้ยรถขยะกลับมาเก็บเอ้ยกะหันแล้วมาเก็บเมื่อกี้เนี่ยแจ้งเจ้าเอ้ยตื่นมาเต็มให้เหมาะอีเนี่ย
ใช่ นั่นนะมันมีตีเปิ่งมาจากที่อื่น เรื่องขี้เหอะเนาะแถมเรื่องหนึ่ง
<laughs> เอาไปจะนี่ ครับ
เรื่องขยะปิด ขยะปิดนี่นะมันจะมีพวกเช่นหลอดนีออนหลอดไฟ
แบตเตอรี่
ปิดกับคนอื่นเนี่ยปิดกับคนเก็บขยะคนแยกขยะเกิดไปแตงใส่มือเปิ่นเนาะ
ครับ
เขาเคยมีลูกหลานอันคนเก็บขยะเสียชีวิตเนื่องจากขาเนี่ย
อ่า
โดนแผลแล้วก็สุดท้ายต้องเสียชีวิต
ครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นบาปขยะบาปเนี่ยขยะที่ท่านทำให้คนอื่นเพื่อหลังจากที่ป้นตัวท่าน แบตเตอรี่ ถ่านไฟฉายเนาะแบตโทรศัพท์มือถืออย่างนี้มันเป็นไอ้สารตะกั่วถ้าท่านไปทิ้งที่บ่อขยะน้ำซุ่มบ่อขยะมานักๆแล้วเกิดฝนตกมาน้ำล้นมาเนี่ยผมก็จะต้องเอาน้ำนี้ไปบำบัดก่อนเนาะก่อนจะปล่อยลงห้วยที่การปล่อยลงห้วยเนี่ยถ้าท่านเอาขยะเหล่านี้ใส่ลงไปเนี่ยถามว่าใครจะได้กิน กับหมู่เฮานั่นแหละ มันจะได้กินเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เทศบาลมี มีตู้ขยะปิด ไว้รับแล้ว
ครับ
นะครับเขาได้รับความกรุณาจากกรมควบคุมมลพิษมาเดี๋ยวที่หน้าศาลากลางก็มีที่สำนักงานขนส่งก็มีหน้าเทศบาลก็มีโรงพยาบาลน่านก็มีวัดมหาโพธิ์ก็มี ที่อัน ที่แถวแถวโลตัสก็มีลางล้าก็มี มีอยู่ประมาณสิบห้าจุดนะครับที่อรัญญวาสศูนย์สสมชก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาท่านติดมาตัวเส้นหม้อตัวแบตเตอรี่ก็ท่านไฟฉายก็ท่านต้องการจะขว้างแล้วท่านก็ใส่ถุงพลาสติกมาถ้าท่านมีโอกาสผ่านไปท่านท่านก็ไปไหว้ ท่านไปติดต่อที่เทศบาลหรือท่านไปโลตัสไปนาราท่านก็เอาใส่ไว้หัน นะครับเขาก็จะมีวิธีการเก็บแล้วเอาไปเก็บไว้ก่อน แล้วไปบริหารจัดการโดยต้นทุนที่แปลง นะครับเพื่อบ่ให้ปิดเนี่ยมันเวียนกับมาหาหมู่เฮานะครับอันนี้คือเรื่องเรื่องขยะปิดเนาะ สำหรับขยะที่เจื้อที่พวกผ้าก๊อซติดหนองก็หรือว่าไอ้น้ำยาซับเรื่องเลือดก็อย่างก้ามูนี่เนี่ยทางโรงพยาบาลเพิ่นก็จะ เอาไปคือเทศบาลดำเนินการเผาเผาความร้อนสูงอยู่แล้วทางกับมดห่วงเรื่องนี้นะครับเรื่องขยะที่เก็บใส่ถังเนี่ย ยากยากขนาดนักเลยปุ้ยก็คงต้องการเนาะ
ครับ
ว่าเนี่ยจะได้จะให้ถนนมันปลอดถังขยะ
ถูกต้องครับ
นะครับเขาลองมาช่วยกันวิธีคิดพอนะครับชุมชนใดเนี่ยถ้าท่านพร้อมผมจะไปเอาถังท่านออก ถังเขียวๆเนี่ยของเทศบาลเนี่ยเราเอาไปไว้คือมันเป็นตีเป็นตางสิ่งเหล่านี้ก็อยากจะให้ ให้พี่น้องประชาชนได้ช่วยกันเพราะว่าตอนนี้เขาเป็นห้องรับแขกของเมืองน่านและเขาได้รับรางวัลเมืองน่าอยู่ เมืองน่าอยู่เนี่ยมันจะต้องยังยืนยืนยงนะผมว่านะครับความว่าหมายเมืองน่าอยู่เนี่ยคือเฮาเนี่ยอยู่แล้วมีความสุข บ่หันกองขยะซุ่มอยู่หน้าบ้านหรือบริเวณชุมชนใกล้เคียงแล้วก็ซาบตึ้ซาบตึ้งมาอย่างมื้อเนี้ย นี่จะได้จะช่วยกันเนาะแต่ท่านมีเรื่องที่จะต้องขอความกรุณา บังเอิญว่าอี ขยะที่เก็บท่านเนี่ยถึงวันนี้นะ
กี่บาทครับ
สิบห้าบาทต่อเดือน
สิบห้าบาทต่อเดือน
นะครับ บางชุมชนวันเว้นวันเฉพาะในซอย ถนนใหญ่นี่เก็บทุกวัน
ครับ
เพราะฉะนั้นสิบห้าบาทต่อหลังคาเฮือนตั้งแต่ปีสี่หนึ่งมาละ
ครับ
ตั้งแต่ปีสี่หนึ่งมาละถูกขนาดนักแล้วผมเล่าให้ฟังเล่าว่า ต้นทุนที่ใจจ่ายกับการเก็บขยะคือฮือป้นจากหน้าบ้านท่านแล้วเอาไปที่บ่อขยะนะ
ครับ
บ่ได้เกี่ยวกับเรื่องการจัดการทำบ่อฝังกบอย่างเตี้ย อันนี้คือเก็บฮือป้นจากตัวท่านเอาขี้เหือะที่ท่านบ่ชอบเนี่ยป้นจากตัวท่านเนี่ย มันจะมีจ่ายกาคนขับรถขยะ คนใต้รถขยะเนาะ ปีปีห้าสามนี่กาจ้างเขานะ ล้านเก้า
ต่อปีนะฮะ
ต่อปีนะครับ แล้วก็มีการน้ำมันเชื้อเพลิง คือน้ำมันโซล่าที่ใส่รถนั่นน่ะ
ครับ
ปีหนึ่งเก้าแสน
ครับ
เก้าแสนสาม แล้วมีการซ่อมรถ พอรถเก่ากับลูกมันเนาะประมาณแสนกว่าผ่องสองแสนผ่องแล้วแต่บางปีถ้าเกิดมันลุใหญ่กับสองแสนเนาะบางปี กาวัสดุยานพาหนะต่างๆเนาะกาซื้ออุปกรณ์ซื้ออย่างต่างๆแห่งประมาณแสนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ต้องจ้างเหมาชุมชนเป็นคนไปเก็บคือ คือเวลาไปเก็บเนี่ยจะต้องจ้างเขา รายละห้าบาท แต่แต่แล้วเอาเข้ามาเฮาสิบบาทนะอย่างนี้แหละ
อ่า
แล้วก็เฮาจ้างกันเฮาต้องจ้างจ้างชุมชนไปเก็บเพราะฉะนั้นนี่รวมแล้วเนี่ยมันใช้เงินสามล้านสาม
ต่อปี
ต่อปี
ต่อการเก็บขยะต่อรถต่อคัน
ครับ แล้วปีเนี่ยปีนักปีและปีเนี่ยปี 53เนี่ยเขาเก็บมาได้หนึ่งล้านบาท ปีแล้วเขาได้ เจ็ดแสนแปด นั่นนะ ปีห้าหนึ่งได้เขาได้หกแสนปลายแต่ปัจจุบันนี้เขาเก็บได้หนึ่งล้าน ขาดทุนไปสองล้านปลาย
ถูกต้องครับจกปก
แค่เก็บขี้เหือะบ่ได้จกพกละ ที่นี่จะขอความกรุณาก็คือว่า จะขอความกรุณานี่เพิ่มสตางค์สักน้อยหนึ่ง เพื่อแบ่งเบาภาระของเทศบาลในการจะเก็บ
ผมพูดง่ายๆว่าเดือนละสิบห้าบาทนี่ตายได้ครับลูกผมเจ๊วัน
ห้าสิบตังค์วันห้าสิบตังค์
อ่ะ ลูกผมได้ใจเงินวันละสาว
อืม
ขอขึ้นเป็นสามสิบบาท
เอ่อผมว่าจะขึ้นสักสองห้าบาทคือผมเล่าให้ฟังว่าเปรียบเทียบเนาะอบต.ดูใต้คือเทศบาลปัจจุบันเนี่ย
ฮะ
เปิ่นเก็บอ่าเดือนละสามสิบ
อ่าเนาะ
แต่อาทิตย์หนึ่งเปิ่นเก็บสองครั้ง
ครับ
ผาสิงห์นี่ก็คือเก็บสองครั้งเก็บสาวหนึ่ง
ครับ
ถืมตองนี่เก็บสองห้าบาทต่อเดือนแต่เก็บครั้งเดียวหมายถึงอาทิตย์หนึ่งเก็บครั้งหนึ่ง
ครับ
รถบกกะอันหมุนเวียนไปไปบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้เนี่ยครบรอบ เนาะแล้วก็เทศบาลตำบลกลางเวียงได้สามสิบบาทเก็บวันเว้นวัน เทศบาลตำบลเวียงสาสามสิบบาท หนึ่งครั้งอีเนี่ย เนาะแล้วก็อัน เทศบาลเมืองน่านได้สิบห้าบาทเก็บทุกวันในเส้นทางหลัก และยกเว้นบางเส้นทางก็เก็บวันเว้นวันนะครับ เทศบาลเมืองแปรเนาะเอาเทศบาลเมืองแปรบ้านจังหวัดใกล้เคียงสามบาท ก็เก็บบางเส้นทางเหมือนกัน วันเว้นวัน
ครับ
เนาะบางเส้นทางก็ทุกวันเทศบาลเมืองตากสามสิบบาท เก็บทุกวันบางเส้นทางวันเว้นวันเป็นบางเส้นทางเหมือนกัน แล้วก็ในในกฎหมายเปิดมือเกินสี่สิบบาท
ตอนนี้หันขึ้นแหมสิบบาทจะเอาสามสิบนะครับขึ้นแหม
เออ คือของเราเก็บสิบห้า ถ้าเกิดว่าเอาไปสามสิบมันเต้าตัวก็น้อยเนี่ยเนาะเออก็เลย
มาว่าจะนะคืออีครับเวลาเดี๋ยวน้อยท่านสมมติอยู่แล้วขึ้นแหมห้าบาทเนี่ยขยักขยักเหมือนตัวรถรถเมล์นะ
อืม ก็ขึ้นเป็นสองห้า
ผมบอกสามสิบบาทเนี่ยเก็บเงินอ่าสามารถนะครับบัตรเติมสตางค์เนี่ยเดือนสามสี่ร้อยบาทแต่ว่าเรื่องความสะอาดบ้านเมืองถ้าท่านช่วยกัน เพราะฉะนั้นสามสิบบาทผมว่า มันแบบมันแบบน่าแปลกสำหรับคนที่ใจบริการของรถผมพอแล้วจกปกปีสองแสนเออสองสองล้านปลายนี่
อืม สองล้านปลายสองล้านปลายนี่คือการเก็บขยะออกอย่างเดียว
ตายเลยครับ
และการบริหารบ่อขยะนี่ต่างหากเนาะ คือหมายถึงว่าการฝังกบเนี่ยมันจะต้องทำบ่อขยะที่ที่มีแผ่นไอ้ชีพายที่มาบังบ่ฮื้อน้ำหัวลงใต้ดินบ่ฮื้อซึมลงน้ำบ่อ บ่อน้ำใต้ดินแหมแล้วก็จะต้องมี เอ่อมีมีการขุด ทำป้องกันแล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องมีระบบบำบัดน้ำเสียคือน้ำที่จากบ่อขยะเวลาฝนตกมาเนี่ยมันน้ำมันจะล้นบ่อเพราะมันไหลซึมดินบ่ได้เนี่ยเขาก็ต้องเอาไปที่บ่อไปเพื่อบำบัดก่อนที่จะปล่อยออกสาธารณะ
ครับถ้าอู้วันนี้ อู้ทั้งหมดจะขึ้นราคาเพราะผมผมจะบอกถ้าสร้างความเข้าใจถ้าเจ้าบ้านเข้าใจคงมีปัญหาครับสามสิบบาทเนี่ยมันน้อยมันน้อยมันน้อยนิดๆตีจะเรื่องของการบริการ
วันนี้วันนี้ร้านค้าใหญ่ๆอย่างโรงเรียนก็อย่างก้าหมูนี่ก็ได้อู้คุยกันละทุกคนก็ยินดีให้เพิ่ม นะครับได้ขอความกรุณาร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอย่างนี้เขาก็เก็บต่างหากนะบ่ใช่สิบห้าบาทนะ
อ๋อ
เขาจะเก็บต่างหากแต่ว่าอย่างโรงแรม
สิบห้าบาทนี่
โรงแรมกับปันปลายก็มี
จ้างเป็นกิโลเหมือนกัน
อ่าเปิดคือเขาจะประเมินเอาเพราะแต่ละวันบ่เท่ากันอีนี่เนาะเพราะฉะนั้นก็ใจประเมินเอาประเมินจากถังเขียวของเทศบาล
ประเมิน มันมันก็อยู่ที่ถ้าครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับผมบอกว่าอยู่ที่ทุกคนนะถ้าขยะเพิ่มเนี่ยหมายความว่า เฮาบ่ฮื้อเทศบาลเก็บกากขยะเพิ่มเฮาต้องเสพขยะเหลืองนี่และแยกขยะให้ชัดเจนแล้วก็หมุนให้เป็นเงินแม่ท้องแต่เพราะว่าด้วยความจำเป็นนะครับผมพอนะขาดทุนปีละสองล้านปลายล้านปลาย
สองล้านไป
เพื่อเอามาอุดเราเนี่ยมันมันเหมือนกับจกเนื้อตัวเก่านะจก
ก็คือคือเหมือนกับว่าเขาเขารับผิดชอบในสิ่งที่เขาสร้าง
ครับ